เมื่อพูดถึงชื่อนวลฉวีแล้ว หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวดังของคดีนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า หกสิบ ปีมาแล้ว และอาจจำได้เพียงเลือนราง วันนี้เราจึงขอย้อนรอยคดีดังนวลฉวีให้ได้ทราบกันอีกครั้ง สำหรับคดีนวลฉวีเป็นที่กล่าวขานอย่างมาก เนื่องจากเป็นคดีแรกที่หมอกลายเป็นฆาตกร อีกทั้งยังเป็นฆาตกรฆ่าภรรยาของตัวเอง แถมยังให้การและวางแผนได้อย่างแยบยลเลยทีเดียว นวลฉวี เพชรรุ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่จังหวัดลพบุรี ในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างร่ำรวย ลูกทุกคนได้รับการศึกษาและมีการงานดีกันหมด ส่วนนวลฉวีก็เป็นสาวรูปร่างผอมบาง ตัวเล็ก หน้าตาพอใช้ สอบติดพยาบาลที่ศิริราชพยาบาล และจบการศึกษาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จากนั้นเธอก็ประกอบอาชีพพยาบาลสถานพยาบาลยาสูบ จนกระทั่งไปเที่ยวทางเหนือและได้พบรักกับหมออาทิตย์สุยานเศรษฐกร ซึ่งขณะนั้นเป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลรถไฟ ซึ่งก็ได้ส่งจดหมายติดต่อกันเป็นระยะระยะ จนทั้งคู่กลายเป็นสามีภรรยาทางพฤตินัย เรื่องราวความรักของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างหวานชื่น แต่ก็ต้องมีจุดที่ทำให้แตกร้าว เนื่องจากหมออาทิตย์มีผู้หญิงเข้ามาพัวพันมากมาย ทำให้นวลฉวีเกิดความรู้สึกหึงหวงหมออาทิตย์ จึงแสดงความเป็นเจ้าของด้วยการไปนั่งเฝ้าหมออาทิตย์ในที่ทำงาน และตามไปทุกหนทุกแห่งเหมือนเงาตามตัว ทำให้หมออาทิตย์เริ่มรู้สึกรำคาญ แต่ในที่สุดหมออาทิตย์ก็ตัดปัญหาการถูกตามตัว ด้วยการจดทะเบียนสมรสกับนวลฉวี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไปได้ด้วยดี แต่หมออาทิตย์ปักกลับจดทะเบียนซ้อนกับนางสาวสมบูรณ์ สืบสมาน นักศึกษาสาวที่เข้ามาพัวพัน ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งการจดทะเบียนสมรสกับนวลฉวีนั้น ฝ่ายนางสาวสมบูรณ์ก็รู้ แต่ด้วยความอยากตัดปัญหาก็เลยจดทะเบียนซ้อนไป และแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความหึงหวง นวลฉวีกับนางสาวสมบูรณ์มีปากเสียงกันหลายครั้ง จนโรงพยาบาลที่หมออาทิตย์ทำงานอยู่ต้องออกกฎไม่ให้ผู้หญิงทั้งสองคนเข้าไปข้างใน ขณะที่นวลฉวีถึงแม้จะได้ทะเบียนสมรส แต่ก็ไม่ได้แต่งงานกับหมออาทิตย์ อีกทั้งหมออาทิตย์ไปยังไม่สนใจเธอเหมือนแต่ก่อน เธอหวังที่จะมัดใจหมออาทิตย์ด้วยการบอกที่บ้านว่าเธอกับหมออาทิตย์จะแต่งงานกัน พร้อมเชิญครอบครัวหมอทิพย์มากินข้าวที่บ้าน แต่กลับถูกหมออาทิตย์ตอบกลับว่า ยังไม่มีการแต่งงานใดๆเกิดขึ้น และเรื่องนี้นวลฉวีก็คิดไปเอง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้นวลฉวีคิดที่จะหอบเสื้อผ้าไปอยู่บ้านของหมออาทิตย์ แต่เธอกลับไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้ก่อน ทำให้หมออาทิตย์ไล่เธอกลับบ้าน และเรื่องราวเจ็บช้ำทุกอย่างของเธอนั้น นวลฉวีได้เขียนลงไปในสมุดบันทึก ซึ่งต่อมากลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการจับฆาตกร นวลฉวีและหมออาทิตย์มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อยมา จนกระทั่งวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสอง นวลฉวีได้โทรศัพท์ไปคุยกับทวัฒน์เพื่อนชาย บอกว่าเธอกับหมออาทิตย์ทะเลาะกันอีกแล้ว แต่จะคุยรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหลังเลิกงาน โดยนวลฉวีได้นัดทวัฒน์มาคุยกันที่โรงพยาบาลยาสูบ แต่เมื่อทวัฒน์ไปตามที่นัดหมายกลับไม่เจอนวลฉวี จวบจนเวลาหนึ่งทุ่ม นวลฉวีก็ยังไม่มา ซึ่งยามระบุว่า เห็นนวลฉวีแต่งตัวออกไปข้างนอกนานแล้ว และยังไม่เห็นกลับมาอีกเลย โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่จะได้เห็นนวลฉวี ต่อมาช่วงเช้าวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสอง เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที มีคนพบศพนวลฉวีที่สะพานนนทบุรี ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมพื้นที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เข้ากับตำบลบางขะแยง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยหลังจากนั้นศพก็ถูกส่งไปชันสูตรโดยด่วน ซึ่งผลการชันสูตรระบุว่า และแน่นอนว่าเมื่อนวลฉวีเสียชีวิต ตำรวจก็มุ่งประเด็นไปที่หมออาทิตย์ทันที เนื่องจากก่อนหน้านี้มีปากเสียงกันบ่อย แต่หมออาทิตย์ตอบคำถามแบบสั้นๆ ว่านวลฉวีเป็นภรรยาของเขาจริง แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นตำรวจก็สอบสวนหมออาทิตย์ไปอย่างละเอียด นอกจากนี้ยังพบรอยข่วนที่ข้อมือของหมอ ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาหมออาทิตย์เอาไว้ก่อน แต่หมออาทิตย์ก็ยังปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ทำ ในที่สุดแล้วก็จำนนต่อพยานหลักฐาน หมออาทิตย์จึงถูกจับในข้อหาฆาตกรรม อย่างไรก็ดีหมออาทิตย์ได้เปิดเผยภายหลังว่าในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสอง เขาได้นัดนวลฉวีไปพบที่โรงพยาบาลยาสูบ ขณะเดียวกันในเวลาบ่ายโมงกว่าๆ นายยง นายชูยศ และนายชูเกียรติ ผู้ร่วมลงมือฆ่า ได้เดินทางไปดูสถานที่ทำการฆ่า จนกระทั่งเมื่อเวลาห้าโมงเย็น นายยง นายชูยศ และนายชูเกียรติ ได้พากันมาซุ่มที่ห้องน้ำเพื่อรอดูหมออาทิตย์ฆ่านวลฉวี โดยหมออาทิตย์ได้พานวลฉวีมาทางหน้าบ้านของนายชูยศ ก่อนที่จะพาเข้าห้องครัวและปิดประตูลงกลอน ซึ่งหมออาทิตย์รอจังหวะที่นวลฉวีเผลอจึงโปะยาสลบและลงมือฆ่า หลังจากที่นวลฉวีสิ้นใจสามคนที่เหลือก็ได้เข้ามาหามศพออกไปหลังบันไดบ้าน ส่วนนายมงคลได้ทำความสะอาดจุดสังหาร ก่อนที่จะขนย้ายศพและโยนทิ้งลงสะพานนนทบุรี และนับตั้งแต่เจอศพนวลฉวี สะพานดังกล่าวก็ถูกเรียกขานว่า สะพานนวลฉวีเป็นต้นมา ทั้งนี้เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาหมออาทิตย์ถูกแจ้งข้อหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และฐานก่อให้คนอื่นกระทำความผิดให้ต้องโทษประหารชีวิต ขณะที่นายยง นายชูยศ และนายชูเกียรติรอดคุกเพราะไม่มีหลักฐาน ส่วนนายมงคลถูกแจ้งข้อหาระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต อย่างไรก็ดี หมออาทิตย์ก็ถูกจำคุกเพียงหนึ่งปีเศษเท่านั้น เนื่องจากได้อานิสงส์จากการอภัยโทษ ประกอบกับพ่อแม่วิ่งเต้นให้ และหลังจากหมออาทิตย์พ้นโทษ ชีวิตที่เหลือก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง เนื่องจากมีโรคติดตัวตอนอยู่ในคุก ทั้งนี้ในหนังสือหมอฆ่าเมีย เบื้องหลังคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ได้ระบุไว้ว่าจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต หมออาทิตย์นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล และได้เอ่ยปากก่อนตายเรื่องนวลฉวีว่า นวลฉวี พี่ขอโทษ พี่เป็นคนฆ่าเธอเองแหละ พูดจบหมออาทิตย์ปะก็สิ้นลมไปอย่างสงบ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานกว่า หกสิบ ปีแล้ว แต่คดีฆาตกรรมอันลือลั่นนี้ยังคงถูกพูดถึงต่อกันเรื่อยมาทุกครั้งที่เกิดคดีอาชญากรรมที่แพทย์ลงมือฆ่าภรรยาของตัวเอง ขณะเดียวกัน คดีนวลฉวีก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และยังมีการนำไปสร้างเป็นละครโทรทัศน์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามและชมรายการของเรา ทางเราจะนำคลิปใหม่ๆมานำเสนอท่าน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ